เตียงฉันเตียงฉันเตียงฉันแต่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงไวๆเขาสิเร็วๆสิเร็วๆสิเร็วๆสิรีบเอาออกเลยเร็วๆรีบลบไฟออกให้หน่อยเร็ว เตียงกูไปหมดแล้วทำของแม่ไปหมดเลยอะพวกเธอเตียงทองคำฉันไปหมดเลยประหยัดตังค์ประหยัดตังค์ก่อน อะไรอีก เสียงห่าอะไรมาหน้าบ้านกูอีก เฮ้ยขโมยมาอีเหี้ยเดี๋ยวก่อนมึงหยุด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 พี่อย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาของกูไปกูขอเรียกตำรวจก่อนอีห่า ฉันเสียใจที่จับซิมที่ปล้นคุณไม่ได้อ้าวไม่ให้ค่าประกันกูด้วยแล้วก็กลับไปเฉยเลยค่ะคุณพระเธอ ไม่รู้ว่าการที่เราย้ายมาอยู่เมืองเวทมนต์เนี่ยมันเป็นวันดวงซวยหรือเปล่านะคะ ไม่อิ่มมาแก วายไฟไหม้ครัว ดับก่อนอีเจ้าหน้าที่รีบมาเร็วๆแน่ทำไมชีวิตตำรวจหญิงต้องมาเจอกับอะไรซวยๆซ้ำซวยซ้อนอย่างนี้ด้วยคะ อาบน้ำก่อนไปทำงานถ้ากูวิ่งขึ้นไปอาบไม่ทันแน่กูอาบน้ำหน้าบ้านนี่แหละเพราะว่าถ้าเกิดฉันวิ่งขึ้นไปอาบน้ำมาไม่ทันนี่ไงรถมาแล้วพี่แป๊บนึงหนูอาบน้ำอยู่พี่อ่ะโอเคหนูสะอาดแล้วก็พี่อ่ะแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็เดินขึ้นรถไปทำงานเก๋ๆอาย เรียบร้อยบ้านเก่าที่อยู่ในเมือง ถูกลดตำแหน่งไปเป็นรปภ. อะไรอ่ะมีอย่างนี้ด้วยเหรอเฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอพวกเธอ